เราจะรู้ได้ไงคนที่รักเราอยู่มาอยู่กินอยู่กินกันมาต้องยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย เราจะพิสูจน์ได้ไหมว่าเขาจะรักเราจริงไหม
ได้
อ่ะพิสูจน์ยังไงอ่ะได้อ่ะแต่แต่พ่อมีวิธี พิสูจน์ไงวันนี้แม่
แล้วบะหมี่น้ำปลายคุยนะอ๋อ
เออวันนี้วันนี้แม่แม่ยายมาใช่ไหมแม่ยายก็น้ามาใช่ไหมก็เลยอยากจะแสดงความรักโชว์หน่อยว่ารักเรายี่สิบกว่าปีเนี่ยไม่เก่าเลย ไม่เคยไม่ไม่เคยเปลี่ยนเลยอ่ามามา
เออ
มามา
บอบอ
มามาแสดงความรักต่อเขาหน่อยเนี่ยน้าก็มาแม่ก็มาแสดงความรักหน่อย
อีบ้าไอ้
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย รักกูเปล่า
ไอ้ ไอ้เอ้า
รักกูเปล่าด้วยหอม
บอบอ
มึงอยากให้กูหอมมึงนะอ้าวหอม
ไอ้เอ้า
อ่าแสดงว่ามันไม่รักพ่ออย่าพ่อรักมัน
มีทางอีมาอี อีบ้า
ไอ้ครั้งนี้ครั้งนี้เดี๋ยวไม่กึ่งกันเดี๋ยวไม่กึ่งเดี๋ยวไม่กึ่ง
ไอ้เอ้า ไอ้นี่
เนี่ยแสดงว่าพ่อรักแม่มากกว่าใช่ป่ะแม่ไม่ค่อยรักพ่ออ้าวหอม
โอ้ย บอ
เออลองบอกลองบอกยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะเนี่ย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  รักเราไม่เก่าเลยใช่ป่ะ
เราไม่ได้ดำปีนี่
เฮ้ย ต่อให้ทำยังไงก็ต้องรักไอ้ง้อเนี่ยเออ น่ารักอ่ะ
ยายนี่ก็โห
เออ
โอ้ย